และนี่คือซุปเปอร์วาเลนไทน์ครับ
เออ คุณพยุงเพิ่งมาเหรอคะ
ก็มาช้ามัวแต่เซ็ตผมอยู่
อ๋อเชิญเลยค่ะ
ลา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 มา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 ออกมาเต้นลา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 มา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 ออกมาเต้นซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญรวมใจสนุกกันทุกทุกคนซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญรวมใจสนุกกันทุกทุกคน เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ นุ่นค่ะ นุ่นค่ะ หนูชื่อนุ่นมากับเจนแล้วก็มากับโบ โบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับเจน
ตกใจอะไรวะ ฮะ
หืมพระโทษในเจ๊แต๋ว นี่มึงเอาป้อมโปยาตาตรวจลูกล้านเล่นล้นมึงขึ้นมาทางบ้านโถตะคุณมึงใส่บนหัวเม็ดเร็วไหมเอ้ยผมหรือไม่ได้เนี่ยเหมือนเปรตนั่น
เนี่ย จะบอกให้นะมือไม่มีโอกาสหนักหัวเหมือนกูหรอก
อืมนักนักแต่มึงเออนี่นี่ครูนี่อีตายอยู่แล้วนี่
ไม่ไล่เสกหนึ่งส่วนสี่ของกูหรอกนี่รู้ จะให้สองโลกเป็นไงล่ะไม่ใช่สิงโตนะเนี่ยสิงห์บุรีเลยอ่ะกูจะบอกให้
ลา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 มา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 ออกมาเต้นลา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 มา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 ออกมาเต้นซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญรวมใจสนุกกันทุกทุกคนซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญรวมใจสนุกกันทุกทุกคน เราทุกคนซุปเปอร์วาเลนไทน์ขอฝากกายฝากใจพวกเราวันนี้ ลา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 มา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 ออกมาเต้นลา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 มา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 ออกมาเต้น
ก่อน ท่อนหลังเธอเต้นหลุดตลอดเลย
ฉันเต้นได้นะ
มันก็ดีนะที่เธอคิดว่าเธอเต้นได้ เธออยากโชว์ให้ฉันดูใช่ไหมงั้นก็โชว์เลย
โอเคค่ะ
สามสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดขอดูเธอชัดๆหน่อยหนึ่งสองสามสี่แขนหกแขนแปดสองสองสามสี่แขนหกเจ็ดแปด